After Work Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work โดยผมโอปนมพงศ์นะครับ Moon Knight มาถึง อี พี สาม กันแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรู้สึกของผมคิดว่าทำได้ดีมากอยู่นะครับ แต่ไม่ว้าวเท่า อี พี หนึ่งและสอง เพราะอาจจะเป็นที่ อี พี แรกๆ เราก็ไม่รู้อะไรมากนักจึงทำให้เราตื่นเต้นแต่ว่า อี พี สาม เนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมตั้งตารอดู อี พี ถัดไปอยู่ครับ ก็คือตัวตนที่สามของ Moon Knight จะเป็นอย่างไร และจะมาในซีซั่นหนึ่งนี้ไหม ผมว่าน่าสนใจดีนะครับ แต่ในวันนี้เราไม่ได้มารีวิว อี พี สาม แต่อย่างใดนะครับ คือเราอยากจะขอแชร์แง่คิดที่ได้จากการดูครับว่าเจออะไรบ้างที่เป็นแง่คิดดีๆ งั้นผมขอเริ่มเลยนะครับ ข้อหนึ่ง ความเป็นผู้นำของอาเธอร์ที่ช่วยคนงานในการขุดในทะเลทรายไม่แบ่งชั้นวรรณะ ถึงอาเธอร์จะเป็นผู้นำ แต่ก็ได้แสดงความเป็นหนึ่งเดียวในทีมให้เห็น ก็คือร่วมแรงร่วมใจในการทำเป้าหมายให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่สั่งอย่างเดียวเหมือนตัวร้ายเรื่องอื่นๆทั่วไปนะครับ และข้อสอง การแก้ไขปัญหาที่ดีจะต้องให้สติอยู่เหนืออารมณ์ ในฉากที่มาร์คและอาเธอร์ถูกไต่สวนกับเหล่าเทพ อาเธอร์สามารถคุมสติแก้ไขในการเจรจาต่อรองได้ดี จึงสามารถโน้มน้าวให้เหล่าเทพเชื่อได้ในการทำงานต่างๆก็เช่นกันครับ เมื่อเราพบเจอกับปัญหา เราก็ควรให้สติอยู่เหนืออารมณ์ให้ได้ครับ การใช้สติในการแก้ไขปัญหาจะทำให้ปัญหานั้นจบลงได้ และไม่บานปลายใหญ่โตไปในทางที่แย่ลงได้ครับ และนี่ก็คือข้อดีที่ผมได้เห็นจากการกระทำของตัวร้ายนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าการกระทำของอาเธอร์เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ผมอยากจะให้มองว่าเหรียญมักมีสองด้านอยู่เสมอ เราจงเลือกด้านที่ดีมาเป็นตัวอย่างเพื่อทำตามครับ ดูหนังอย่างไรให้ได้ประโยชน์ ลองนั่งวิเคราะห์เล่นๆกับเนื้อหา บางทีก็สนุกดีนะครับ และอาจจะทำให้เราตกตะกอนบางอย่างก็ได้ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ After Work สวัสดีครับ